ก็คือตรรกะของแบงก์ชาติตรรกะของรัฐบาลในเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นตรรกะวิบัติจริงๆนะอาจารย์เพราะว่าถ้าเราอิงตัวเลขของแบงก์ชาติเองเนี่ยนะก็คือค่าเฉลี่ยรายละ
ครับ
1.73 ล้านบาทต่อรายเนี่ยเพราะฉะนั้นความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มวงเงินในการเข้าถึงสินเชื่อเนี่ยเป็น150ล้านบาทมันไม่มีความจำเป็นเลย
ครับ ไม่มีความจำเป็นครับ
นอกเหนือจากคุณจะรับลวงพรางเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับรายใหญ่เข้ามาสวาปามสินเชื่อราคาถูกๆแบบนี้แต่คุณก็ยังเขี่ยรายย่อยๆทิ้งไปเหมือนเดิม
อืม ครับ
อ่าฮะครับ อาจารย์สุชัยว่าไงครับ
โอ้
คนตัวเล็กๆ
เดี๋ยวผมขอแก้ต่างแทนได้ไหมผมอยู่ฝ่ายนู้นก่อนได้ไหม
<laughs>
วันนี้ตั้งชื่อเรื่องผิดนะเพราะว่าคำว่าซอฟท์โลนไม่มีแล้วนะครับ
ครับ
เปลี่ยนชื่อไปหมดแล้ว
ครับ
เป็นมาตรการช่วยเหลือและฟื้นฟู
ฟื้นฟู
ก่อนจะฟื้นฟูก็มาเจอชวนหาเรื่องฟื้นฝอยก่อน
<laughs>
และที่สำคัญที่อาจารย์อารักษ์ยกประเด็นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ คำว่าศักยภาพแปลว่าอะไร
อืม
ครับ
ผมแนะนำให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความ
โอ้ครับครับ
<laughs>
เพราะว่าเป็นหนทางเดียวที่เราจะเข้าใจ
อืม เดี๋ยวกลับมาเราตีกันเองสามคนอีก
นะฮะ เราตีกันเองเราก็ไม่เข้าใจกันนะผมว่า ทางผู้เสนอ
เออ
กฎหมายฉบับนี้เขาน่าจะมีความหมายนะ
เออ ครับ
แต่เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในสังคมเราส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความกฎหมาย
เออ เออเพื่อความชัดเจนในการปฏิบัติ
ถ้างั้นมอบหมายพี่บ๊วยในฐานะเจ้าของชวนหาเรื่อง
อืม
ครับทำเรื่องเสนอผ่านไปทางสภาแล้วก็เข้าศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ว่าทุกเรื่องต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ
เออจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันตอนหลังครับ
คือ จากประสบการณ์ผมนี่จะเรียนอาจารย์
อ่า
อารักษ์กับพี่บ๊วยว่า
ครับ
ไอ้คำว่าศักยภาพเนี่ยมันเป็นช่องเปิด
อืม
มันเป็นช่องเปิดเพราะว่าเราสังเกตดีนะ รอบที่แล้วรู้สึกจะไม่มีคำนี้ใช่ไหมอาจารย์
อืม
ไม่มีครับ
รอบที่แล้วเนี่ยกำหนดว่าต้องเป็นลูกค้าปกติ
ครับ
เออ
แต่ลูกค้าปกติลูกค้าดีอ่ะ
ครับ
แต่ลูกค้าปกติลูกค้าดีเขาก็ไปดูที่การจัดชั้นหนี้
อืม
อืม
ซึ่งการจัดชั้นหนี้เป็นชั้นปกติแต่ชั้นปกติ
ครับ
ก่อนโควิดหรือการอยู่ระหว่างพักหนี้เงินต้นและดอกในปีที่แล้ว
อืม
มันไม่ได้บอกว่าธุรกิจจะไปรอดไม่รอด
อืม
เออ
เพราะฉะนั้น ในภาษาทางแบงก์ด้วยกันคำว่าศักยภาพคือก็ต้องใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่วิเคราะห์สินเชื่อ
อืม ครับ
ซึ่งเขาก็จะมีสิทธิ์ที่จะดูได้ครับก็พูดง่ายๆว่าก็ให้สิทธิ์เจ้าหนี้ก็คือแบงก์ทั้งหลายเนี่ย
อืมฮึ อืม ครับ
ให้เขามีสิทธิ์ที่จะไปพิจารณาเลือกตัดสินใจ
อืม
นะครับเพราะว่าเขาอาจจะต้องมีมุมมองหรือการตรวจ ดูมากกว่าการจัดชั้นหนี้
ครับ อ่า
ครับอาจจะต้องไปดูเขาเรียกกลุ่มคลัสเตอร์ที่ รองรับหลังโควิดจบแล้ว
อืม
มันจะขึ้นมาทดแทนได้ไหมอะไรไหม
อืม
ครับก็จะมีข้อมูลในแง่ของฝ่ายวิจัยของแต่ละแบงก์
ครับ
ครับ
อ่าฮะ
อันที่สองจะบอกอาจารย์อารักษ์ว่า รอบนี้นะที่อาจารย์พูดเนี่ยเขาขยาย3อย่าง3ขย
ครับ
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 ายขอบเขตลูกหนี้อย่างที่อาจารย์พูดถึง
อืม
นะครับก็คงได้ยินรายการเรานี่แหละ
อ่าฮะ
ว่าลูกหนี้ไม่เคยกู้เลยทำไง
อืม
โหจะผ่านมาปีหนึ่งไอ้คนไม่เคยกู้เลยนี่มันคงตายไปเรื่อยหมด
ครับ
นั่นน่ะสิครับคงเหลือ
แล้ว
ใช่
แบบ <laughs> นิดเดียวเออ
ไม่ทัน
อืม ครับ
นะครับก็รอบนี้ก็ยังถือว่าดีหน่อยว่า
อ่า
ครับ
คนที่ไม่เคยกู้เลย
ครับ
มีสิทธิ์กู้นะครับไม่ใช่กู้ได้นะครับ
อืม ครับมีอ๋อมีสิทธิ์
มีสิทธิ์กู้
ส่วนจะกู้ได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
มีสิทธิ์ยื่นกู้แล้วก็แคปไว้ว่าไม่เกิน20ล้านต่อราย
ครับ ครับอืม
ก็ยังถือว่าชัดเจนขึ้นมาหน่อย
อืม อืม
ดีไหมก็ดีดีกว่าปิดประตูตีแมว
ครับ
ดีกว่าปิดประตูตาย
อืม
ส่วนแบงก์จะให้หรือไม่ให้นี่เป็นสิทธิ์ของแบงก์นะครับ
อ่า
โดยเฉพาะคนไม่เคยกู้เลยเนี่ย
ครับ
มันก็มองได้
ครับไม่มีประวัติอยู่กับแบงก์อืม
สองอย่าง หนึ่งก็คือโอ้ฐานะดีใช้เงินกู้ไม่ใช้เงินกู้
อืม ครับ
ดีมากแข็งแรง
อ่า
หรือสองก็คือเครดิตมันไม่ผ่าน
อ่า ครับ เออ
กู้ไม่ได้ต้องใช้เงินกรรมการใช้เงินอย่างอื่นแทน
อืมครับ
ครับก็เปิดช่องอีก ว่า
เออ
มีสิทธิ์เข้ามายื่นกู้
อืม
ส่วนนั้นอื่นเนี่ยเรื่องดอกเบี้ยขยายที่สองคือขยายดอกเบี้ย
อืม อ่าเป็น 5%
ก็อย่าง 2% ไปเป็น 5% แล้ว2 ปีแรก
เป็น 5%เฉลี่ย ครับ
ครับ
ครับ2 ปีแรกก็ยังเหมือนเดิม6 เดือนแรกก็ยังได้รับสิทธิ์เหมือนเดิม
อ่าฮะ ครับ อ่า
ครับเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไร
อืม
นะครับขอให้ผ่านด่านกู้ให้ได้ก่อนเถอะ
ครับ <laughs> ใช่
อืม
อันที่สามเรื่องขยายเวลา
อ่าฮะ
จาก 2 ปี
ครับเป็นห้าปีเป็นห้าปี
ครับ ซึ่งของเดิมดีกว่านะ
ครับอืม
ของเดิม2ปีแล้วบสย.ค้างอีก8ปีนะ
อื
เป็น10 ปี
มอ๋ออ๋อครับ
จำได้ไหมว่ารอบแรกไม่มีบสย.
ครับ
ใช่
แล้วก็คงได้ยินแว่วๆจากชวนหาเรื่องบอกมีบสย.
ครับ เออ
ก็เลยมีบสย.ไปแปะเมื่อประมาณแถวๆสักกลางปี
อืม
คลอดมาทางไตรมาส3
ครับ
บสย.ไปแปะปีที่8ปีที่2ถึงปีที่10
เออ ครับอืม
นะครับก็แปลว่าถ้าจะกู้ก็กู้ได้ถึง10ปี
อ่าฮะ
รอบนี้ก็ประมาณนี้ครับไม่ต่างกัน
อืม
ครับซึ่งอันนี้แต่ที่กลับไปข้อแรกที่อาจารย์พูดถึงว่า
ครับ
ขยายจาก 20% เป็น 30%
อือฮึ
ก็คือให้สิทธิ์ลูกค้าเก่าที่กู้ไปแล้วด้วยนะครับอาจารย์
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้น
ใช่เพิ่มได้ด้วยใช่ครับ
ผมเข้าใจว่าเนี่ย
70,000 ล้านเอ้ 70,000 รายฮะ
วงเงิน จะเพิ่มขึ้นมา
ครับ
ใช้ได้เลยเนี่ยน่าจะมาฐานเก่า
อ๋อ
ครับ
จะมาจากฐานเก่าขึ้นมาได้อีก 10%
ครับ อ่าฮะ ครับ
เขาอาจจะปล่อยได้โดยที่ไม่ต้องคิดเยอะเพราะว่ามีข้อมูลมีฐานเดิมอยู่แล้ว
อืม อ่า
โชคดีนะที่เขาตัดไอ้นี่ออกไปอะครับ ตัดรายที่อยู่
ครับ
ครับอาจารย์ตัดได้ไหม
อืม
อืม
ซึ่งมันก็ควรตัดอยู่แล้วเพราะว่าทางนั้นเขาไประดมทุนทางอื่นได้
ครับ
ใช่ใช่พวกจดทะเบียนในตลาดหุ้นอ่าฮะ
แต่ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ผม ยังสงสัยอยู่เรื่องเดียวว่าทำไมแก้เพียงแค่นี้ทำไมใช้เวลาปี
นั่นน่ะสิ
อ่า
<laughs> ใช่
<laughs>
สงสัยอย่างเดียวเลย
อืม
แล้ว
เราคิดกัน2
กลายว่า
ทำไมต้อง
วัน
ไม่และทำไมต้องออกมาในจังหวะนี้
<laughs> อืม
มีอีก
ครับ
หลายๆคนก็
option หนึ่ง มี option หนึ่งคือให้บสยค้ำเนี่ยเพิ่มก็เรียก
ใช่ไหม
max claim จาก 30% เป็น 40%
อืม
ครับอืม
ก็เลยว่าโอ้โหองค์ประกอบเยอะเลยแต่
ครับ
อ่า
ประมาณ 3-4 ข้อ
อืม
ครับอ่าฮะ
ก็น่าจะแก้ตั้งแต่ท่านผู้ว่าเก่าแล้ว
ใช่
เออ ครับ
ใช่
อืม
ท่านผู้ว่าเก่าไม่น่ารีบเกษียณเลย
อ่าฮะ